เพิ่งแต่ผลงานละครเย็นจบไปเรตติ้งดีนะจ๊ะเรื่องที่เขาเล่นกับก๊อฟอนุวัฒน์แฟนเขาอะ
ว โอ้ยสาวน้อยร้อยล้าน
ละครเย็นน่ะ คือเขาบอกว่าเนื้อหาถึงบางทีจะดูแบบว่าวนอยู่ในอ่างแต่มันก็เป็นการวนที่สนุกดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะซัมเมอร์นี้นางก็แบบว่าฉีกลุคนะคะความที่แบบว่าอ่ะนะคะอาจจะแบบเล่นละครดูแบบว่าใสๆใช่ไหมดูแบบว่าแบบเป็นสาวแรกๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะนางก็มีการพัฒนาการ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
เขาเตรียมใส่ถ่ายคือจริงๆกันถ่ายไปแล้วแต่คือหนังสือยังไม่ออกซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเซ็กซี่ไปหรือเปล่าแล้วแฟนหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์อะที่เขาผ่ากันเนี่ยเขามีห้ามไหมโอ้ตัวยอะไข่เลยเขาห่วง
ถ่ายแล้ว นี่ถามจริงๆถ้าสมมุตินะ
อืม ค่ะ
นอนอยู่บนโขดหินน่ะ แล้วไม่ใส่อะไรเสื้อไม่ใส่แต่ใส่เป็นบิกินี่ข้างล่างอะใส่แต่แต่ใช้มืออะใช้มือเนี่ยปิดเอาตรงเนี้ย
ไหมคะ ค่ะ ปิดตรงนี้สำหรับของคุณผู้หญิง
อ่ะ กบคิดเออกบคิดว่าโป๊ปะสมมติในในในมุมความคิดของเราว่าแต่ถ่ายชุดว่ายน้ำนั่นคือถ่ายแฟชั่นไม่ใช่ไปนอนอาบแดดเอามือปิดนี้เพราะว่าคือเขาถ่ายแบบประมาณนั้นเลยนะคือเปลือยด้านบนนะ
ค่ะ ใช่แต่ถ้ามันกบว่ากบว่าโปนะแต่มันต้องดูสรีระด้วยถ้าเกิดคนที่เอาง่ายๆถ้าสมมติหน้าอกใหญ่เนี่ยจะดูเซ็กซี่มาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนที่แบบเออไม่ได้มีเยอะเนี่ยมันก็จะดูแบบเออก็ดูแบบพอน่ารักน่ารัก
ใช
เป็น่แฟชั่นอืม
นั่นแหละนะคะแต่ว่าอันนี้เขาจัดเต็มจัดหนักนะคะเพราะว่าซัมเมอร์มาแล้วเนี่ยนะคะไปดูซิว่าแฟนห่วงไหมถ่ายขนาดนั้นนะ
ค่ะ อ่าไปเลยค่ะ
ครั้งแรกค่ะในชีวิตก็จริงๆแล้วก็ก็เป็นแบบชุดว่ายน้ำนั่นแหละเป็นแต่ว่าออกแนวแฟชั่น
ห้าหมื่นบาทครับ
อืมแต่ดูเหมือนเราเปิดท่อนบนไปเลยอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับคุณพอลลีนครับ
จริงๆเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่าค่ะเวลาตอนเราถ่ายเนี่ยอย่างภาพที่นอนอยู่ใช่ป่ะคะ
เชิญเลยครับคุณพอลลีนครับ อาคุณพอลลีนเชิญจับ lucky draw ได้เลยครับ
ก็จะใส่ใส่ครบทุกชิ้นนะคะไม่มีการแก้
มีการ save
ขอบคุณนะครับ
safe ค่ะ safe แน่นอนค่ะทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็แล้วก็ดูคนรอบๆข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับ ตากล้องครับ ตากล้องครับสนใจตรงนี้นิดนึงครับตากล้องครับ
มีการ retouch เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ตากล้องครับผม เอมมี่อยู่ตรงนั้นนะครับคุณพอลลีนโอเคไหมครับเดี๋ยวเราลุยเลยนะครับผม
แซว อะไร มีฟี feedback กับ
อ๋อ
คุณปวีณานะครับกามนครับผมคุณปวีณากามนได้รับของรางวัลขอเชิญบนเวทีด้วยนะฮะ
เอ่อถ้าถามถึง feedback นะตอนนี้นะคะค่อนข้างดีอันนี้หนังสือยังไม่ออกกำลังจะออกเร็วๆนี้ก็ก็ค่อนข้างดีค่ะยังไม่แบบยังไม่มีในแง่ลบสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อยากจะเชิญคุณเอมมี่มาถ่ายหน้าเวทีนะครับ
คิดนานไหมคะกว่าจะถ่ายเซตเนี้ย
จะได้มาร่วมถ่ายรูปด้วยกัน
คิดนาน
ตัดสินใจ
ขอย้ำอีกทีคุณปวีณากามนครับผมโปรดขึ้นมารับรางวัลบนเวทีลงทีนะครับนี่ว่าไม่ธรรมดา Star Coating Performance มูลค่ากว่า
ไหม เอ่อถามว่าใช้เวลาคิดไหมก็ใช้เวลาค่ะแต่ก็คุยกันในครอบครัวด้วยว่าเออถ่ายดีไม่ดีจริงๆนี่ก็เข้า วงการมา สักพักใหญ่แล้วแล้วก็
ห้าหมื่นบาทครับ
ก็คงไม่เด็กเกินไปที่จะถ่ายแล้วอะค่ะก็หลายๆอย่างก็คงพร้อมแล้วก็บวกกับ
ผมจะนับหนึ่งถึงห้า ถ้าคุณปวีณาไม่มาผมเอาเองนะครับ
แฟชั่นช่างภาพอะไรหลาย ๆ อย่างมันมันมันพอดีก็ก็โอเคถ่ายดีกว่า
หนึ่ง สอง
หลายคนมองว่าคอนเซ็ปต์มันดูแรงไปอะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเตรียมน้อมรับกับความกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่จะตามมายังไงไหม
สาม โอ้วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ
ก็แน่นอนค่ะไม่ว่าจะทำงานอะไรเราก็ต้องเราก็ต้องยอมรับกับกระแสทั้งด้านบวกและด้านลบไม่ไม่ไม่มีปัญหาค่ะ
มูลค่ากว่าห้าหมื่นบาทนะครับวันนี้คุณปวีณาเฮ้ยโซฟาครับคุณปวีณาโซฟากลับบ้านไปเลยนะครับผม
ดีซะอีกว่าเราจะได้รู้ว่าครั้งต่อไปเผื่อมีอีกเราจะได้ปรับอะไรยังไงตรงไหนอะไรเงี้ย
ผมล้อเล่นครับ
ตอนถ่ายมีเขินมีอายยังไงบ้างไหม
รับไปเลยครับ Star Coating Performance นะฮะ
ความรู้สึก ก็ต้องเขินนะครั้งแรกไม่ไม่เคยแบบถ่ายหวือขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีบ้างแต่เหมือนพี่จอร์จเป็นคนถ่ายเขาก็ค่อยๆช่วยบิวทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็สนุกค่ะ
นี่คือตากล้องที่น่ารักนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพอลลีนด้วยนะครับขอบคุณคุณปวีณาด้วย
ถ่าย
พี่กองถ่ายด้วยหรือเปล่า
นะครับ
ไหมสำหรับเซตนี้
เซ็กซี่ที่สุดค่ะ
เท่าที่เคยถ่ายมา
อย่าลืมแล้วกันนะฮะนี่คือความ
ใช่
พี่ก๊อฟเห็นหรือยัง
พิเศษที่บริษัท Rabbit Auto Craft จำกัดเนี่ยนำมามอบให้กับแฟนๆนะครับขอบคุณคุณพอลลีนขอบคุณคุณปวีณาด้วยครับ
ก็เห็นหลังจากที่มีภาพ เลือกลงหนังสือเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นส่วนในเรื่องของในเรื่องงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว
ไม่เอาหรอกครับ ผมเอาเองก็ได้นะครับ ได้อะไรเหรอครับ
หนังสืออะไร
แสดงว่าแสดงว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราจะไปถ่ายใช่ไหม
ยังไม่ทราบเลยเหรอครับว่าได้อะไร
เขาเขารับรู้ค่ะก็เหมือนแบบคุยทั่วๆไปอะไรเงี้ยวันนี้มีงานอะไรเดี๋ยวไปไหนอะไรบ้างอะไรแค่นั้นเอง
เคลือบสีเคลือบสีรถเคลือบสีรถ โชคดีนะนี่ห้าหมื่นบาทเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณวีนา
เขามี
แต่ก็ไม่ได้มาก้าวก่ายว่าห้ามแบบนี้ห้ามแบบเท่าไหร่
นะครับอ่ะบริษัท Rabbit Auto Craft จำกัดนะครับอย่าลืมแล้วกันนี่คือผู้นำเข้ารถอิสระ
มีปรึกษาเขาด้วยค่ะ มีแบบปรึกษาเขาก่อนไหมว่าแบบถ่ายอย่างนี้ดีไหมหรืออะไรเงี้ย
พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจรนะครับได้รวบรวมยานยนต์จากหลายแบรนด์ดังทั่วโลกนะครับเปิดโอกาสท่านได้มีส่วนร่วมในการออกแบบรถยนต์
ปรึกษาก็คงจะปรึกษากับพี่ผู้จัดการแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มากกว่าค่ะพี่ก๊อฟก็เหมือนอยู่ในส่วนของเพื่อนร่วมงานมากกว่าไม่ไม่ได้แบบปรึกษาทำนองว่าเอ้ยเขาจะ
นะครับอย่าลืมแล้วกันที่นี่เขามี ภาพสามมิติให้ได้ชมกันก่อนด้วยนะครับและการออกแบบ
โอเคไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวกันค่ะคนละส่วน
แล้วเขามีชมยังไงบ้างไหมคะพอได้เห็นแล้ว
ตกแต่งโชว์รูมเนี่ยมีความรู้สึกสบายรับรองมาที่นี่เนี่ยเหมือนนอนอยู่บ้านนะครับ Rabbit Auto Craft มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจะมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยความเต็มใจ
อันนี้ต้องไปถามเขาเอง เพราะเขาไม่ได้พูดอะไรกับหนูมากค่ะ เงียบ ก็ไม่ค่อยพูดก็บอกอืม แค่นี้แค่นี้
นอกจากนี้นะครับยังมีบริการหลังการขายพร้อมทางเลือกสุดพิเศษ
ไม่บอกแต่หนูบอกให้ซื้อค่ะ
เพื่อรองรับทุกความต้องการอย่างเข้าถึงนะครับพร้อมให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพเพราะการบริการทั้งก่อนและ
ก็ก็มีเท่าไหร่ก็ควรจะซื้อให้หมด
ลงหนังสืออะไรอ่ะ
หลังการขายคือหัวใจของ Rabbit Auto Craft นะครับและท้ายสุดนี้ผมก็ต้องขอ
สุดสัปดาห์ค่ะจะจะวางแผงวันที่สิบหกนี้ ค่ะ
เขาบอกว่าดูค่าตัวอาจจะไม่ธรรมดาเพราะเราก็ลงทุนแบบว่า
ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยที่มาร่วมในงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ
คือภาพที่ออกมามันดูแบบว่า ดูถอดเยอะ
Rabbit
หวือ
อะไรเงี้ย
Auto Craft ในวันนี้นะครับ
หวาจริงๆอย่างที่บอกค่ะมันเป็นเรื่องของเทคนิค retouch อะไรอย่างนี้แต่ว่า
ก็ยังไงรอติดตามกันได้ Rabbit Auto Craft เปิดทุกวันสิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ส่วนหนึ่งคือมี่ไม่ได้เล่นละครอย่างเดียวไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวมี่เกิดจากนางแบบมาจากไทยเวทีเอ่อเวทีไทยซูเปอร์โมเดล
ลาดพร้าวซอยลาดพร้าวเก้าสิบเก้าไปไม่ยากนะครับแวะกันมาได้ทั้งวันนะครับก็ยังไงวันนี้ผมบัวธนากรต้องขอขอบคุณด้วยขอให้มีความสุขกับงานวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
มันก็จะมีความเป็นนางแบบอยู่ซึ่งนางแบบเขาก็จะถ่ายแฟชั่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ขอบคุณครับ
จะมีมากกว่านี้อีกไหมครับจะแบบว่าจะหวือหวามากกว่านี้อีกไหม
ก็ต้องรอดูต้องต้องต้องรอดูค่ะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยคงไม่เร็วๆนี้แน่นอนคงแบบหลายปีอะค่ะนานๆที
จะจะเป็นเซตนี้ทั้งทั้งเล่มเลยหรือว่าจะมีเป็นแบบว่าสองชิ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือ
เอ่อก็มีหลากหลายค่ะมีหลากหลายในในในเล่มนั้นก็ต้องก็ต้องไปซื้อดู
แต่รูปที่ที่ออกมาคือแบบดูดูหวือหวาสุดไหมคะ
เอ่อ ใช่ค่ะค่อนค่อนข้างหวือหวาสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นมีถ่ายอะไรแบบนี้
จริงๆแล้วมีคนติดต่อมาเยอะไหมครับกับเราไปถ่ายแบบ
มีติดต่อแทบทุกปีค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกหลายๆอย่างยังไม่พร้อมด้วยอย่างปีก่อนๆอะไรเงี้ยเราก็ยังเด็กอยู่แล้วก็ประสบการณ์ยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เห็นว่ามันเหมาะสมแล้วแล้วก็ก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวอะค่ะก็คุยกับผู้ใหญ่ด้วย จริงๆไม่ถ่ายคนก็เหมือนหน้าก็แรงอยู่แล้วไม่อะค่ะจริงๆถ้าติดภาพส่วนมากเท่าที่หนูได้ยินคือติดภาพเรียบร้อยจากในละครอะไรอย่างนี้มากกว่าก็ก็อยากจะให้เห็นในหนูในรูปแบบหลายๆรูปแบบหลายๆ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการถ่ายแฟชั่นของเรา limit มันเท่าไหร่ครับ
ถามว่ามี limit ไหมมีแน่นอนค่ะด้วยด้วยอายุแล้วก็เผื่อว่าในอนาคตบางทีถ้าเกิดเราเราเปิดหมดอย่างเงี้ยอนาคตก็ไม่มีแล้วจริงๆก็คุณแม่ ก็ไปคุมด้วยค่ะ แล้วก็ก็คุยกันแต่ละชุดแต่ละชุดเวลาเราถ่ายดูหน้าเสร็จว่าเออประมาณนี้ได้ไหมหรือเออขนาดนี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะทางช่องเขาว่ายังไงบ้างคะ
ทางช่องก็ไม่ไม่ไม่มีเรียกพบไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ตอนนี้ก็ยังโอเค
ยังมีสัญญาอยู่ประมาณกี่ปีอะ
ยังมีอยู่ค่ะอีกห้าปี ค่ะ ใช่ค่ะเป็นต่อ
หลังจากนี้หลังจากได้ถ่ายแล้วติดใจหรือว่าจะถ่ายต่อไหมเนี่ยคะหรือว่าครั้งนี้ครั้งเดียวพอละ
ถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ด้วยท่าโพสอะไรหลายอย่าง แล้วก็ก่อนที่จะไปถ่ายก็ค่อนข้างที่จะทรมานตัวเองเหมือนกัน
ฟิตร่างกาย
ใช่ต้องชกมวยต้องอดอาหารต้องคือเหมือนเราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเราถ่ายครั้งแรกเราก็อยากจะให้ออกมาดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เราก็ต้องยอมรับกับหลาย ๆ คนที่อาจจะแบบเออมองว่าเออมันไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆดาราหลาย
เรียกว่าถ้าไม่ติดต่อมาอีกก็ก็น่าจะถ่ายน่าจะได้เห็นกันอีก
ก็ต้องรอดูไปเผื่อว่ามันมันมันอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยค่ะ แล้วคอนเซ็ปต์บางทีมันอาจจะไม่เข้ากับกับตัวมี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆดาราหลายคนจะแบบถ่าย photobook เราเคยแอบคิดไหมว่าในอนาคตอาจจะ
ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางด้านละครเดินแบบไปเรื่อยๆก่อนนี้ก็เหมือนแบบเป็นอีกงานงานหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะท้าทาย เพราะว่า เวลามี่ไปเที่ยวทะเลมี่ไม่เคยใส่ทูพีซหรือไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำมีแต่แบบเสื้อยืดเกงขาสั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีก character หนึ่งที่อยากจะให้ให้คนอื่นได้เห็น ค่ะ
เราไปที่ถึงว่าเราไปถ่ายรูปเราแบบต้องนอนอยู่บนโขดหินอะไรอย่างนี้แบบเจ็บหลงเจ็บหลังอะไรไหมอ่ะ
โอ้โห เจ็บมากค่ะ แล้วก็ไม่ใช่โขดหินธรรมดา คือมันเป็นโขดหินที่สูงมาก แล้วก็เดินเลาะขึ้นเข้าไปในป่า ขึ้นเขาอะไรอย่างนี้เข้าไปเลยค่ะ ก็พี่จอยไปหา location แต่พอเหมือนแบบพอเราเข้าป่าเราออกมาแล้วแบบเหมือนเหวอะสวยค่ะ สวยเราก็ยอมแบบภาพออกมาสวยเราก็โอเค
ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังไหมคะว่าเราไปเที่ยวมาแล้วลำบากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่พูดถึงเฉยๆอะค่ะ จริงๆ อย่างที่บอกว่าจะแยกแยะในเรื่องของงานก็งาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวอะไรที่ปรึกษากันนอกเหนือจากงานก็ก็อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
เขามีคอมเมนต์ขำๆไหมคะ
เขาไม่ค่อยพูดอะไร <laughs> เขาไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ แต่ก็หนูบอกว่าเออต้องซื้อนะ
วนไปวนมา
ต้อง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 อุดหนุนสักหน่อย
เขาไม่ได้ห้ามอะไรว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ห้ามค่ะ แล้วหนูเชื่อว่าเขาก็ส่วนตัวเขาไม่คิดจะห้ามหรอกเพราะว่ามันเป็นงานงานหนึ่งมันก็เหมือนกันเล่นละครแสดงเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะ แค่แค่เปลี่ยน character ไปเฉยๆ
ว่าเราเป็นหนึ่งในเป็นปาร์ตี้หนึ่งแล้วเหมือนเป็นเราอ่ะเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบไปมั่วไปปาร์ตี้ยาอยู่ในนั้นด้วย
ปาร์ตี้ยาเหรอ โอ้ยนี่ไม่รู้เลยอ่ะ ก็จริงๆถามว่าเคยออกไปข้างนอกไหมเคยแน่นอนค่ะ มีช่วงที่แบบงานยังเพลาๆลงแบบไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แต่ว่าถามว่าณตอนนี้หนูไม่ได้ออกไปเที่ยวที่แบบเป็นผับหรือนั่งชิลก็แทบจะไม่ได้ไปมาเกือบปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ไปเนี่ยเหล้าก็ไม่ค่อยได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ค่อยแตะจะแบบกินน้ำเบาๆอะไรอย่างงี้มากกว่าฉะนั้นเรื่องยาเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ
มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างแรงคุณผู้ชมบอกว่าหลายคนเข้าไปมีใน
เอ่ มันก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงอะค่ะจริงถามว่าเคยเจอข่าวแรงมาก่อนหน้านี้ไหมก็เคยทั้งท้องทั้งมือที่สามอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ถือว่าเป็นสีสันละกันค่ะ ไม่เป็นไรก็ขำๆไป ก็มีอะไรให้คนได้อ่านได้เตือนว่าเออยังมีแซมมี่อยู่นะอะไรเงี้ยให้คนได้นึกถึงค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเด็กนะเด็กที่อยู่ในสังกัดพี่หวันเก้านะหวันเก้าอืม
นะ ค่ะ แซมมี่ด้วยเหรอคะ
แซมมี่ด้วยเอมี่มรกต แล้วก็
ดิวอริสลา
อาดิวริศลาแล้วก็ก๊อฟอนุวัฒน์
ค่ะ
โออนุชิต
โอ้เด็กพี่เขาเยอะมากเลยแต่ก็เหมือนอืม
แล้วก็ ชมพู่อะไรจะเป็นพี่ใหญ่แต่ว่าเหมือนกับว่าชมพู่ก็คืองานแล้วก็คุณหวานเจี๊ยบเป็นคนรับให้
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็มีหลายคนอยู่ในมือเหมือนกันตอนนี้นะคะก็
ใช่แล้ว
ดูกัน